สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Asanrei คาดพันโน รหัสนักศึกษา บี หกหกหนึ่งสองสองหนึ่งสี่ ค่ะ วันนี้จะมาพูดในเรื่อง Sedimentation Process ค่ะ Sedimentation การตกตะกอนคือการแยกของแข็งแขวนลอยออกจากของเหลวโดยใช้แรงโน้มถ่วง ซึ่งเป็นกระบวนการทางกายภาพนะคะ กระบวนการ Water Treatment การผลิตน้ำใช้ ในส่วนของขั้นตอนแรกก็จะเป็นตกตะกอนน้ำผิวดินก่อนเข้าสู่กระบวนการ Rapid Sand ส่วนที่ สอง ก็จะเป็นการตกตะกอน Coagulate และ Flocculate ก่อนเข้า Rapid Sand Filtration ค่ะ ในส่วนต่อไปก็จะเป็นการตกตะกอน Coagulate และ Flocculate เข้าไปในกระบวนการ lime soda จากนั้นตกตะกอนน้ำที่บำบัดแล้ว Treat water จากกระบวนการบำบัด iron และแมงเหล็กและแมงกานีสค่ะ และในส่วนกระบวนการ Waste Water Treatment การบำบัดน้ำเสีย ในส่วนแรกจะเป็นกระบวนการกำจัดกรวดทราย ในส่วนที่ สอง จะตกตะกอนของแข็งแขวนลอยในถังตกตะกอนที่ หนึ่ง แล้วก็ตกตะกอนจุลินทรีย์ในถังตกตะกอนขั้นที่ สอง จากระบบ Activated ส่วนของ Sedimentation Type จะมีการตกตะกอนด้วยกัน สี่ แบบก็คือ แบบที่ หนึ่ง การตกตะกอนแบบโดด แบบที่ สอง การตกตะกอนแบบรวมกลุ่ม แบบที่ สาม การตกตะกอนแบบแบ่งชั้น แบบที่ สี่ การตกตะกอนแบบอัดตัวค่ะ ในส่วนของการตกตะกอนแบบที่ หนึ่ง นะคะ เมื่อตะกอนตกแบบ discrete อนุภาคจะตกลงด้วย ความเร็วการตกตะกอนจะสามารถคำนวณได้จากขนาดของอนุภาคด้วยกฎของ Stokes Law ค่ะ เมื่ออนุภาคตกด้วยความเร็วจนกระทั่งแรงตกตะกอนเท่ากับแรงต้าน จนทำให้ความเร็วคงที่ ซึ่งจะพิจารณาด้วยกฎของไอแซคนิวตันค่ะ และเมื่อความเร็วคงที่จึงเรียกว่า terminal velocity ซึ่งจะขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของอนุภาค คุณสมบัติของน้ำ และการคำนวณของ settling velocity นะคะ ในส่วนของการคำนวณ settling velocity จะพิจารณาจากรูปร่างของอนุภาคให้คิดเป็นทรงกลม แต่ถ้ารูปร่างไม่เป็นทรงกลมจะให้พิจารณาปริมาตรเทียบเท่ากับรูปร่างทรงกลมค่ะ และเมื่ออนุภาคเคลื่อนที่ด้วยความเร่งจนกระทั่ง เอฟ ดี เท่ากับแรงที่เคลื่อนที่ และในส่วนของ Drag Force จะได้สมการดังนี้ค่ะ และเมื่อ เอฟ ดี เท่ากับ เอฟ หนึ่ง ค่าความเร็วการตกตะกอนจะหาได้จากสูตรนี้ค่ะ และในส่วนแรงต้านของการไหลจะขึ้นอยู่กับลักษณะของการไหล โดยลักษณะของการไหลจะขึ้นอยู่กับค่า Reynolds number ค่ะ ซึ่งจะได้สมการดังนี้ค่ะ และการแบ่งประเภทของการไหลรอบอนุภาคตาม Reynolds number นะคะ จะแบ่งออกเป็น สาม ช่วง ในส่วนของช่วงที่ หนึ่ง จะเป็นการไหลแบบ laminar ก็คือจะค่อยๆเคลื่อนที่ จะไม่มีการหมุนวนมากนะคะ อนุภาคจะเป็นขนาดเล็ก และจะตกตะกอนอย่างเป็นระเบียบค่ะ ในส่วนของช่วงที่ สอง จะเป็นช่วงการเปลี่ยนผ่านจากการไหลแบบ laminar ไปสู่ turbulent ในในช่วงนี้แรงต้านจะเพิ่มขึ้นค่ะ และในส่วนช่วงที่ สาม ซึ่งจะเป็นการไหลแบบ turbulent จะมีการหมุนวนและมีแรงต้านทานสูง ซึ่งจะพบในอนุภาคที่เป็นขนาดใหญ่ หรือมีความเร็วในการตกตะกอนสูงค่ะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นสมการในของการไหลรอบอนุภาคในแต่ละช่วงนะคะ ในส่วนของช่วงที่ หนึ่ง เมื่อพิจารณาจากสมการ ซี ดี เท่ากับ ยี่สิบสี่ V ส่วนด้วย วี เอส คูณ D จะได้เป็นสมการใหม่ก็คือ วี เอส เท่ากับ G หารด้วย สิบแปด มิวคูณด้วย ความหนาแน่นของอนุภาค ลบความหนาแน่นของน้ำคูณด้วย D ยกกำลังสองค่ะ และในช่วงที่ สอง จะคำนวณเป็นสมการโดยตรงไม่ได้นะคะ เมื่อพิจารณาในช่วงที่ สาม แล้ว จะได้ วี เอส เท่ากับ root สามจุดสาม G คูณด้วย S S ลบหนึ่งคูณด้วย D ค่ะ ซึ่งจะเป็นสมการที่ใช้กับถังดักกรวดทรายค่ะ และในส่วนทฤษฎีถังตกตะกอนในอุดมคติ Ideal Basin for Sedimentation นะคะ ก็จะถือว่าเป็นการตกตะกอนแบบช่วงที่ หนึ่ง น้ำที่ไหลเข้าถังจะมีการกระจายสม่ำเสมอทั่วหน้าตัดถัง และในส่วนน้ำที่ไหลออกจากถังจะมีการกระจายสม่ำเสมอเหมือนกันค่ะ มีขอบเขตการไหลเข้า มีขอบเขตการไหลออก และมีขอบเขตการตกตะกอน ในส่วนของการตกตะกอนจะมีการกระจายสม่ำเสมอ และตะกอนที่ตกในเขตตะกอนจะไม่ฟุ้งกลับ ส่วนตะกอนที่เข้าเขตการไหลจะออกหลุดไปจากถังค่ะ และประสิทธิภาพการตกตะกอนของถัง type หนึ่งจะขึ้นอยู่กับ หนึ่ง. ความเร็วการตกตะกอน สอง. ความลึกของอนุภาคที่เข้ามาในถัง ในส่วนของความเร็วการตกตะกอน วี เอส จะขึ้นอยู่กับความหนาแน่นและขนาดของอนุภาค และถ้าหากความหนาแน่นของอนุภาคเท่ากัน วี เอส จะขึ้นอยู่กับขนาดเท่านั้น และในส่วน Laminar Flow จะใช้กับถังตกตะกอนที่อยากให้น้ำไหลนิ่ง ๆ และ Turbulent Flow จะใช้กับถังดักกรวดทรายค่ะ และในส่วน Critical Velocity ก็คือความเร็วการตกตะกอนของอนุภาคที่เล็กที่สุด ที่สามารถตกตะกอนได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ และถ้าหากอนุภาค ดี หนึ่ง เข้ามาที่ความสูง h และมี วี หนึ่ง มากกว่า วี ศูนย์ จะสามารถตกตะกอนในถังได้ แต่ถ้าอนุภาค ดี หนึ่ง เข้ามาที่ความสูง น้อยกว่า h และมี วี หนึ่ง มากกว่า วี ศูนย์ จะสามารถตกตะกอนในถังได้เช่นกันค่ะ และถ้า ดี สอง เข้ามาที่ความสูง h และมี วี สอง น้อยกว่า วี ศูนย์ จะไม่สามารถตกตะกอนในถังได้ และถ้าอนุภาค ดี สอง เข้ามาที่ความสูง เอช สอง และมี วี สอง น้อยกว่า วี ศูนย์ อาจจะตกตะกอนภายในถังได้ค่ะ ซึ่งประสิทธิภาพจะเป็นค่าเฉพาะของขนาดอนุภาค ดี หนึ่ง นะคะ แต่ในน้ำมีอนุภาคหลายขนาดจึงจะพิจารณาประสิทธิภาพของกลุ่มอนุภาคแล้วคิดเป็นประสิทธิภาพรวมของถัง ซึ่งจะทำโดยการทดลอง Batch Settling Test ค่ะ และเมื่อทำการทดลองด้วย Batch Settling Test และพิจารณาอนุภาคเป็นกลุ่มอนุภาค และเก็บตัวอย่างที่เวลาการตกตะกอนและที่ตำแหน่งความสูงต่างๆ จากนั้นวิเคราะห์ค่าความเข้มข้นของ Suspended Solid และจะได้สัดส่วนของอนุภาคที่กำจัดได้เมื่อเทียบกับเวลา Critical Velocity ค่ะ และในส่วนการตกตะกอนแบบที่สอง จะเป็นการตกตะกอนปุยในน้ำที่มีความเข้มข้นต่ำหรือเรียกว่า floc นะคะ ปุยจะมีการรวมตัวกันในขณะที่ตก ซึ่งจะทำให้ขนาดใหญ่ขึ้น รูปร่างเปลี่ยน ในส่วนของ Specific Gravity ก็จะเปลี่ยนด้วยค่ะ จากนั้นความเร็วเพิ่มขึ้นจะทำให้ Stokes จะทำให้ใช้กฎของ Stokes Law ไม่ได้ ในส่วนนี้มักจะใช้กับถังตกตะกอนขั้นที่หนึ่งนะคะ และในส่วนการตกตะกอน type ที่สามและ type ที่สี่ ในส่วนของ type ที่สาม จะเป็น zone settling ซึ่งความเข้มข้นจะอยู่ที่ปานกลาง อนุภาคจะใกล้ชิดกัน ไม่สามารถตกตะกอนได้อย่างอิสระ ตำแหน่งสัมผัสของอนุภาคจะคงที่ โดยจะเคลื่อนที่ไปพร้อมๆกันด้วยความเร็วคงที่ เป็นลักษณะของชั้นหรือโซน ซึ่งจะพบในความลึกกลางๆของถังตกตะกอนขั้นที่สองในระบบบำบัดน้ำเสียค่ะ ในส่วนของ Type สี่ Compression ซึ่งความเข้มข้นจะสูง อนุภาคที่อนุภาคจะอยู่ติดกัน การตกตะกอนจะเกิดจากการอัดตัวแน่นขึ้นเท่านั้นค่ะ ซึ่งจะพบที่ก้นถังตกตะกอนขั้นที่สองในระบบบำบัดน้ำเสียค่ะ Solid Flux คือมวลของตะกอนที่ตกต่อเวลาต่อหน่วยพื้นที่นะคะ ซึ่งจะคำนวณได้จากความเข้มข้นคูณความเร็วค่ะ และในส่วนค่า total solid flux หรือปริมาณอัตราการไหลเข้าของอนุภาคทั้งหมดจะหาได้จาก solid flux จากแรงโน้มถ่วงบวก solid flux จากการเคลื่อนที่ของน้ำ ในส่วน limiting flux mass ที่เข้ามาในถังจะต้องไม่มากกว่า mass ที่ไหลออกนะคะ และในส่วนการเลือกค่า G จะมีผลในการกำหนดขนาดหน้าตัดของถังตกตะกอน โดยที่ A จะแปรผกผันกับ G ดังนั้นต้องเลือกค่า G ที่ต่ำที่สุดที่จะเกิดในถังเพื่อให้ได้หน้าตัดที่ใหญ่เพียงพอกับถังทุกๆกรณีค่ะ